ไว้เห็นป่ะเห็นป่ะข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ลุงเอาไว้ท็อปสิบกว่านะ
ข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะข้างล่างเยอะ เห็นป่ะ
ลุงอย่าไปสิลุง
มันแคมป์อ่ะมันแคมป์อ่ะ
ลุงลง ลุงลงมาหาผมเนี่ยผมแคมป์อยู่เนี่ย
แคมป์ไหนวะลุงจะบวกอย่างเดียวอ่ะลุงไม่ค่อยแคมป์หรอก
โห ลุงบวกเนี่ย
ลุงมันต้องไปฝั่งนั้นอ่ะ พูดพูดเลย
ลุงสายบวก
ข้างล่าง ใครก็ได้ ใครก็ได้คิดให้ผมหน่อยว่าข้างล่างจะมีตัวไหม
มีสามข้างล่างตรงหน้าลุงมีสาม
ไม่ผมหมายถึงข้างล่างอีกที่หนึ่งอะลุง
เจ้าลุงเหรอ
ผมไปยึดวงก็ได้วะ ผมไปยึดวงเล่นดีกว่าลุง
มันไปไหนแล้ววะ
ผมคิดว่ามันจะได้เปรียบ เออ
เนี่ยดักวงตรงนี้ได้
อุ้ยมีตัว
ลุงน่าอยู่กับลุงอ่ะดี
เชี่ย
ใครมียิงยาแถวนี้วะ
มึงอย่าเห็นกูนะ ไอ้เชี่ยอีกทางนึงก็มาอีก ไอ้มึงบวกกันเฮ้ย
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันมีตัวจะขี่รถขึ้นมาหาผมแล้ว
อ๋อเห็นละ
รักใครอ่ะ
มันไปแล้วไปไปไป
วงหยุดบนบ้านพอดี
แอบแล้วนะ
วี เอส เอส นะเฮ้ย
โอ้โหโดนชน
ไหนวะ นี่ไหนวะ
เนี่ยลุงตรงมอไซค์เนี่ยลุงโคตรเจ็บเลยอ่ะ มันไม่พันยาด้วยลุง
ห้อง
โอ้
ตัวนี้วางตัวนี้ก่อน ตัวนี้ขึ้นมายัง
ดีอย่างที่ถูก
ใจร่มๆไว้ลุง
เอาไปก็ได้ไปด้วยกันก็ได้แต่
ถ้าติดในสิบนี่เราจะบวกไหมอ่ะ
บวกบวกบวก ไม่ไม่บวกไม่บวก มันไม่มีอะไรด้วย
ลุงติดถึงท็อปสิบสองได้ไงวะโคตรเอา
เหลือ
ลุงอยู่ในบ้านกระสุนไม่มีแล้ว
กี่ตัวลุงเหลือสิบคน กระสุนไม่มีเหรอลุง
เล่นด้วยสวัสดีครับใครอยากเล่นกับลุงค่อยทันนะครับกดกดติดตามกดแชร์ให้ลุงหน่อยครับ
เฮ้ย
เคโคตรฟุกเลย สุดยอด
เฮ้ย ไอ้ลุง ลุงก็เก่งเหมือนกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยเค
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยลุงโคตรเอา
ที่หนึ่งต้องมาแล้วป่ะ
ลุงออกซ้ายไปลุงขึ้นข้างบนเขานั่นแหละเยี่ยม
ใครยิงวะ
ลุงฟังโค้ดลุงฟังโค้ด เฮ้ยลุงไม่ได้ซ้ำมันอ่ะมันชุบกันแล้วอ่ะ
มัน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 
ไม่ทันเฮ้ยมันซ้ำไม่ทันมันมันมาตั้งไอ้ไว้เพื่อนแล้ว
มันไม่ได้ยินลุงมันไม่ได้ยินลุงลุงลุงเก็บเสียงลุงเก็บเสียงลุงเก็บเสียง
ใช่ก่อนที่ลุงจะซ้ำมันไปแอบหลังแอดดอป ลุงอยู่ตรงนี้เลยลุงเฮ้ย
โอ้ลุงยิงฟรีเลยไอ้เหี้ย
ถ้าลุง
damage เพิ่มเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ลุงเก็บเสียงลุงเก็บเสียงลุงเก็บเสียง
ลุงแม่งเอาเปรียบ
มันน่าจะไม่รู้อ่ะ เฮ้ยมันไม่
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
มันไม่รู้ว่าลุงอยู่ไหน
ไอ้กระสุนหมดชิบหายแล้ว ชิบหาย
ลุงเฮ้ย
ได้
ได้คิวอยู่ว่ะ ออกวงตายดีกว่าวง
ลุงมันน่าจะเหลือตีเดียวอุ้ย
อ้า
ว้า
ไอ้เหี้ยแม่งได้ที่สองเฉยเลยว่ะตายเนี่ย
กระสุนหมดกระสุนหมด
ไอ้บวกบวก